นี่นะครับ เป็นหญ้าโรงทานนะครับ ถวายให้
นี่นะครับ เป็นขบวนแห่มหากฐินนะครับ
ไปออกมาเดี๋ยวๆ นิดนึง เดี๋ยวส่อง
ไปนั่งที่
น้ำเย็นนะคุณลูก เอาน้ำมาครับ น้ำเย็นอยู่พุ่นเด้อ ห้ามแตกแถว
พลายเบนซ์ไมเคิลนะครับ
โน่นแล้ว เอาบ่น่ะ บ่ได้แล้ว
ยาว ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ
คนโยนจะเตรียมกัน
ชิมเลยครับ ชิม ชิม ชิมไปเบิ่งนะครับ แซ่บบ่
เยอะมากเลย อันนี้ยังไม่หมดนะคะ มาเรื่อยๆ เลย
ขบวนยาวมากๆ เลยนะครับ ดูขบวนรอบนะครับ ดูขบวนนะครับ นู่นนะครับ ยาวถึงนู่นเลยนะครับ
เย็นไหม เย็นไหม เย็นอยู่ฝั่งซ้ายครับ น้ำเย็นอยู่ฝั่งซ้าย
ได้อยู่ผู้ชายแน่นอน
มาว่างจอบเนี่ย
ดูขบวนแห่นะครับ มีแต่ช้างงาลายสวยๆ นะครับ
ถ่ายเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่ามันยาวมาก
น้ำเมื่อไหร่
นี่ครับพลายอุ้มผาง
โอ้ยตรงนี้ความเดิมต้องขึ้นเราเตรียมเตรียม แต่ต้องกล้ากับ ขนมโยนให้ได้ผลลงเลย น้ำ เอา ขนมขนม ขนมมัน
ไปไหม
โอ้น้ำไปเด้อบ่
เปียกสนิทเลย
เอาไม่เอาน้ำบ่
สวย
โอ้ไม่ไปเอา กล้วย
เยอะไม่เยอะ
ไม่เกี่ยมจะทำหา น้ำไหมลูก มีคนอนุญาตโยม เอ๊ะเอาน้ำไหม เด้อวิธีนี้เด้อ ขนมไหม ไม่รู้จะโยน
เข้าได้ไหม
เนี่ย
โยนเลย
เอาไหม
ถ่ายหลายๆถ่ายรัวๆเลย
เอาไหม
ถ่ายรัวๆเลย
มันต้องใช้วิธีนี้
น้ำขนมมีนะครับ
เริ่มไม่กันลบทางเขาย่างได้เป็นหยังทางมันอังกันน่ะ
แม่น
เอาได้ เอาเป๊กไหม
เป๊กไหม
โอ้ยขึ้นกว่านี้อีกไอ้
เตายิงดิ
ระบบเอาน้ำไหม ได้เอาน้ำเลยงานตูด้วยค่ะ
ไม่
อุ้ยไปหงมาในนี้น่ะ เอาก็เอาไม่ว่าดิ
ได้จ้ะโยนลงเลยจ้ะ
เออโยนเลยเดี๋ยวเก็บเอง
ไว้แถวนี้เลยครับ
ฮะ เด้อ เอาไหม เด็กเจอพวกพลาดจริง
นี่นะครับ ตัวนี้แต่งตัวเป็นเผือกนะครับ
วัดจอดที่นี่แหละนี่ โอ้ยโอ้ย เออเอาอีกไหม โอ้ยว่าสุดยอดของ ยาย ยาย ยายยายเด้อ
ยายนะยาย
ภาพบรรยายเอาเนอะครับแม่แม่ FC จ๋า
ที่ข้างหลังด้วย
บังกล้องครับ ขยับขยับ
เป็นงานมหากฐินนะครับ เอเดอตะวันเด้อ
น้ำเย็นอยู่ฝั่งนู้นครับผม น้ำน้ำน้ำ
นี่ครับดูภาพบรรยากาศการแจกขนมนะครับ
ขนมเอาขนมเด้อเอาอีกบ่ ทางลึก เอ้ยผลเอ้ย เอารับ
โอนจะ
เด้อ เด้อ เฮ้ แม่นบอแม่นบอ
เอาน้ำไหมคะ
นี่นะครับสีโดโจโจ้
ไปกินน้ำกันไปก่อนแล้ว ไปแล้วไปก่อน เด้อเด้อ เออเอาไหม พอแล้วไม่เอา
เข้าได้ไหม
เข้าได้โอเค
นี่นะครับ ยังไม่สุดแค่นี้นะครับนู่นนะครับ ดูขบวนช้างข้างหลังอีกนะครับ
เอาน้ำไหมคะ
ยังมาไม่หมดนะครับ
มีคนเปิดน้ำอีกแล้ว เอ๊ะเมื่อปีแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวบวยเปิดช่องเลยแบบนี้ดึงกันกับโทรศัพท์ เดี๋ยวเราเลิกแบบนี้
โอ้คืออะไรอย่างเงี้ย
ว่าแล้วงานแน่ ทุกคนก็เป็นมาตอนแรก
มาเอาน้ำลงมาเอาน้ำได้เลยไม่พาไป
ๆโยนโยนโยนเอา
เพิ่มไปไหน
โยนเอาผล
เอาน้ำได้เอาน้ำได้ไหมคะ
นี่เอามาแล้วนี่น้องดาวเดี๋ยวให้ดูน้องดาว
หยิบเอง
ส่วนนี้เป็นขบวนช้างเล็กนะครับ ข้างหลังนะครับ แม่ตะเจ๊กนะซ้อนเรื่องเลยละตัว
โอ้
ซ้อนตะแวงเลยเหรอ
มีคนเปิดน้ำไหมบ่น่ะ เขาเปิดน้ำใส่เลยตลอด เขากินอยู่ โอ้ยเราไปมาเวลานี้เนาะ น้ำ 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 น้ำ
นี่นะครับ น้องดาวนะครับ น้องดาวอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตามมาดาวเนี่ย เอาน้ำบ่ ถามดาวเนี่ยนะ
น้ำเย็นของคุณ
ใครมายายมูล
เอาขนมพี่น้องฉันว่านั่นมาแล้วด้านหลังอ่ะ
ขบวนยังไม่สุดแค่นี้นะครับ นู่นนะครับ ขบวนข้างหลังอีกนะครับ
ไปแล้ว ไปแล้ว เอาผู้ใดจะเอาไปเนาะ
ตะนอมแม่เด้อ เด้อตะนอม
เอาหนูไหม
นู่นนะครับ ขบวนสุดท้ายนะครับ นู่น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสีดอบุญชูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ